พี่ออสเขาไปไหนของเขานะเนี่ย ต้องไปเดินตามหาในโกดัง มีใครเห็นพี่ออสบ้างไหมคะ อ่ะ อยู่นี่นี่เอง
ฮะ
หนูก็หาอยู่พอดีจะถามว่า นี่เหรอตัวใหม่ที่เราเพิ่งลงมาเมื่อวานใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ครับผม
พี่ก็เลยอยู่ตรงหน้ากล่องของเขาเลย
คือเราเซตฉากไว้เลยสวัสดีครับคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะ
<laughs> พบกับตัวนี้ครับตัวใหม่ของตัวแคมป์
อันนี้หนูให้พี่เลย
พอดีเมื่อวานเราก็เพิ่งมาถึงเนาะกับตัวนี้ก็คือเรียกว่าถ้าใครตามหาดีกว่า เสือหมอบที่เป็นชุดเกียร์ Shimano 105 ตัวนี้เรียกว่าถูกใจคุณผู้ชมแน่นอนเพราะว่าตัวนี้ชุดเกียร์เนี่ย หายาก
อ่า
ขาดตลาดและก็ราคามันสูงแต่ทางเราก็ยังตรึงราคาไว้ให้คุณลูกค้าได้สามารถ ซื้อไปใช้โดยที่แบบว่าราคาสบายๆแล้วก็ความคุ้มค่าให้เหมือนเดิมครับผมเอาละครับแล้วก็ตัวนี้ตัวแคมป์ตัวนี้จะมีความพิเศษนิดนึงก็คือจะเป็นแคมป์รุ่น Impala
อ่า
แล้วก็มี Impala ที่เป็น X ด้วยนะฮะ
อ่า
คือตัวนี้คือจะเป็นแบบตัวนี้จะเป็นริมเบรก
ส่วนตัวนี้
ส่วนตัวนู้นจะเป็น ดิสเบรก
มันต่างกันยังไงคะพี่ออส
ก็จริงๆแล้วมันเป็น อีกหนึ่งการพัฒนาของวงการจักรยานเนี่ยก็คือตัวริมเนี่ยก็ตอนนี้เราจะเห็นมากัน สักพักแล้วนานแล้ว คือตัวเนี้ยอาจจะคนที่เลือกใช้นะก็คืออาจจะปั่นทางราบหรือคนที่มีอุปกรณ์ที่เป็นล้อคาร์บอนตัวเก่าก็ลองซื้อตัวนี้ไปสามารถไปใช้ได้ไปเล่นได้แล้วก็
อืม
อีกตัวหนึ่งที่ทำไมเขาถึงทำดิสออกมาก็คือบางทีเนี่ย ตัวริมเบรกเนี่ยที่เป็นล้อคาร์บอนเนี่ยเวลามันลงเขาเนี่ยมันจะทนความร้อนได้ไม่มาก แล้วก็จะมีปัญหาเรื่องขอบบวมอย่างเงี้ย ตัวนี้ก็เลยแก้ปัญหาเรื่องที่เป็นตัว ดิสเบรกขึ้นมา
อืม
อาจจะเป็นอีกเขาเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับคุณลูกค้าดีกว่าลองเลือกใช้ลองเลือกเล่นดูผมว่ามันก็เป็นอะไรที่น่าสนใจทั้งสองอย่างนะก็ลองดูครับคุณลูกค้าเหมาะกับตัวไหนตอบโจทย์ตัวไหนก็ลองเลือกใช้ดู มาเดี๋ยวเรามาดูสเปค กันคร่าวๆดีกว่า
ได้เลยค่ะ
ตัวแรกตัวนี้จะเป็นตัวริมเบรกก่อนตัวริมเบรกตัวนี้นะครับอ่ะเรื่องน้ำหนักก่อนเลยกันน้ำหนักตัวนี้จะอยู่ที่
ค่ะ น้ำหนักตัวนี้จะอยู่ที่ 9.3 กิโลกรัมเท่านั้นเองเบามาก
น้ำหนักถือว่าเบามากนะครับผมตัวเฟรมจะเป็นอลูมิเนียม
ค่ะ
ตัวตะเกียบจะเป็น
Full Carbon ค่ะ
เป็น full carbon ให้เลยนะครับตัวนี้ถือว่าให้มาคุ้มๆเลยและอีกนิดนึงเมื่อกี้ที่ผมเช็ดดูอยู่นะ
อืม
เรื่องความเรียบเนียนดีกว่าของตัว ลบรอยเชื่อมของเขา
ค่ะ
คือตัวนี้จะเป็นเฟรมอลูใช่ไหมครับแล้วก็การลบรอยเชื่อมของเขาเนี่ยผมสัมผัสถูนี่คือ ให้ feel เหมือนตัวคาร์บอน
อื
เรียกได้ว่าทั้งความสวยความเนียนและเนื้อสีที่เขาทำออกมาได้สวยดีนะครับ สังเกตได้ว่าตัวนี้จะเป็นสีแบบว่าดีไซน์แบบ two-tone
ผสมกัน
ผสมกันไม่ใช่ผสมแค่สองสีเดียวนะผสมทั้งสีที่เป็นสีด้าน แล้วก็เป็นสีที่เป็น metallic เกรดสูงแล้วก็เป็นสีเงาแบบนี้คือมันดูเป็น ทำให้ตัวรถผมว่านะตัวรถมันดูมีมิติ ดูมีความโฉบเฉี่ยวแล้วก็ดูสวยมากสวยจริง
ค่ะ
ชุดเกียร์อย่างที่เกริ่นไปคือเป็นชุดเกียร์เป็นของ
Shimano
ตัวนี้จะเป็น Shimano 105 ตัว
105
R7000 เลย ทั้งตัว shifter สับจาน แล้วก็ตัวตีนผีครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Shimano เลยครับผม ต่อมาดูของเรื่องตัวจานนิดนึง
ตัวจานนะคะก็จะเป็นโปรเวลใช่ไหมคะ
ครับผม
วิกเตอร์34 50นะคะ
ก็เรียกว่าจะเป็นไซส์สเปครถ compact ที่เสือหมอบนิยมติดก็คือจะเป็นฟันขนาด 50 ครับ34 ฟัน คือจะใบใหญ่สุดอยู่ที่ 50 ฟัน แล้วใบ
แล้วก็เป็นกะโหลกกวงด้วยเป็นแบบ CNC
กระโหลกกวงก็มีข้อดีเขาคือ 1 น้ำหนักเบา อัปเกรด service ได้ง่าย บางคนก็เอาไปเปลี่ยนเป็นใส่เป็นตัวลูกปืนที่เป็นเซรามิกก็จะลื่นขึ้นอีกเยอะเลย ตัวนี้ ตัวเฟือง
ค่ะ ตัวเฟืองอันนี้จะเป็น 11 28 นะคะ
จะเป็นเฟือง 11 speed ใบใหญ่สุดอยู่ที่ 28 ก็คือจะเป็นเขาเรียกว่า เซตของกลุ่มเสือหมอบคือตัวนี้จะเป็นตัวที่เหมือนกับ perfect ที่สุดแล้ว หรือว่าเป็นตัวเริ่มต้นที่เรียกว่าใช้ดีที่สุดแล้วเพราะว่า 1 คือเฟืองจะละเอียดแล้วก็สามารถปั่นทางเลี่ยนได้แบบมันๆเลยครับตัวนี้
ต่อไป
ต่อมาดูตัวเบรกตัวนี้ก็จะเป็นเบรกริมเบรกแบบของ Tektro หน้าหลังเลยนะครับ ตัวนี้ก็เบรกได้ดีใช้ได้เลย สังเกตอีกจุดหนึ่งที่ผมเห็นก็คือตัวดุม ตัวนี้เป็นดุมของ Novatec เลยนะ
ค่ะ
ตัวนี้ก็เขาเรียกว่าแบรนด์เนี่ยขึ้นชื่อไปแล้วใครที่อยู่วงการจักรยานก็จะได้ยินชื่อนี้คุ้นหูเลยก็คือจะเป็นตัวใช่แบรนด์คุณภาพจากไต้หวันเลยนะครับ
แบรนด์คุณภาพ
แล้วก็ต่อมาอีกจุดหนึ่ง ที่เพิ่มขึ้นมาก็คือจะเป็นตัวนี้ ตัว รัดหลักอานของเขาจะดีไซน์เป็นกลุ่ม high-end เลย เรื่องของเขาเรียกว่าหนึ่งเรื่องของการที่เป็นอากาศโดยสารเรื่อง aero เนี่ยก็คือจะเรียบเนียนไปกับตัวเฟรม แล้วก็ ทำให้ตัวเฟรมมีดูสวย เก็บซ่อนได้เนียนตัวนี้ทำออกแบบออกมาได้สวยมากครับ
ค่ะ
โดยรวมถือว่าสวยจริงเนาะ
ค่ะสวยค่ะ
ให้เต็มเป็นน้ำหนักไซส์มีไซส์อะไรบ้างครับตัวนี้
ไซส์ตัวนี้จะมีเป็น 48 50 แล้วก็ 52 ค่ะส่วนสีก็จะมีด้วยกัน2สีก็คือจะเป็นเทาส้มแล้วก็เทาแดง ก็คืออันนี้จะเป็นเทาแดงนะ
สวยนะลองดูเดี๋ยวขึ้นรูปไปให้ดูอีกทีนึง
ค่ะ
มาต่อมาอีกตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่ง
นี่ตัวนี้สเปคโดยรวมก็คือ จะใกล้เคียงกันเลย งานดีไซน์จะต่างกันนิดนึง เรื่องการดีไซน์นะครับแต่ตัวสีก็ยังคงคอนเซปต์ที่เป็นแบบว่าตัว เหมือนเป็น two-tone ไว้อยู่
อ่า
ครับผม แล้วก็ตัวนี้เชื่อมเหมือนกันเนาะแต่มาดูเรื่องของตัว disc ดีกว่าไหนก็เป็นตัว
ใช่
disc ที่เพิ่มขึ้นมา เดี๋ยวผมกลับรถให้ดูนิดนึง ขนาดของใบ disc ของเขานะครับระบบ disc จะเป็นขนาด140 มิล หน้าหลังตัวนี้ก็สามารถเขาเรียกว่า ใครอยากเปลี่ยนอยากแต่งเพิ่มเติมก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ง่ายเลยเพราะจะมีไซส์เนี่ยจะมีขาเขาเรียกว่าเป็น สากลเลยมาตรฐานสากลทั่วไปเลยพร้อมกับตัวระบบเบรกเนี่ยจะเป็นใช้แบบสลิงดึง ซึ่งตัวเนี้ยจริงๆอ่ะเขาจะมีคำถามว่าตัว disc เนี่ยน้ำหนักจะเพิ่มขึ้นเยอะไหมจริงๆน้ำหนักตัวนี้อยู่ที่ 9.8 จริงๆก็ห่างกันประมาณ
5 ขีด
นิดเดียวให้ขีดเดียวก็คือตัวนี้ก็จะได้ระบบเบรกที่เป็น disc ใครอยากลองที่ระบบเบรกเป็น disc นะตัวนี้ผมว่าแนะนำเลยหนึ่งเรื่องของเฟรมที่เป็นอลูมิเนียมแล้วก็ตะเกียบที่เป็นคาร์บอนด้วยเรื่องไซส์กับเรื่องสีตัวไซส์ตัวนี้ก็จะมีคือเป็น 48 50 52 และส่วนตัวสีก็ตัวนี้จะเป็นสีเทานะครับเข้มๆเลยแมนๆเลยก็แล้วก็อีกสีนึงคือจะเป็นสีเทาแดง ส่วนเรื่องราคา ราคาตัวริมเบรกอยู่ที่
21,900 บาทค่ะ
โอ้ถือว่าราคาคุ้มมากเลยนะ
ดีใช่ค่ะ
แค่ชุดเกียร์105นี่ก็จริงๆก็ปาเข้าไปเกือบหมื่นแล้วหมื่นกว่าแล้วแหละ
อืม
พร้อมกับตัวนี้ก็คือตัว disc จะอยู่ที่ 22,900 บาทเท่านั้นเองนะครับผมถือว่าทำออกมาได้เร้าใจจริงๆช่วงนี้
ราคาใกล้เคียงกันไม่ต่างกันมากนะคะ
ใครอยากลองเล่นอยากลองปรับเปลี่ยนผมว่าตัวนี้ก็เป็นตัวที่แนะนำหนึ่งน้ำหนักเบา2สเปคแน่นชุดเกียร์นี่ก็แทบไม่ต้องอัพแล้ว
อืม
ใช้ได้ยาวๆเลย เนาะใครที่สนใจกับตัว Camp Impala นะครับผมก็สามารถดูที่ตัวแทนจำหน่ายของแคมป์ได้ทั่วประเทศเลยนะครับผมตัวนี้ สีสวยงานดีครับฝากไว้ด้วยนะครับแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้า
ค่ะ
วันนี้เราไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ